สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะคะ มื้อนี้เรามากินข้าว
เอาเก็บไปนะ
ข้าวเช้าบวกข้าวเที่ยง
ที่ ข้างน้ำโขง
ทุกคน signature
อะไร
ต้มยำปลาหมึก
ปลาหมึกปลาหมึก
แอดแอดมินเพิ่นเข้าใจว่าปลาบึก เขาก็บอกอยู่ว่าปลาหมึกปลาหมึก
เขาก็ถามถามเพื่อนแล้วนะ คุยกันบ่รู้เรื่องนะครับต้องถามดีๆว่ามันเป็นปลายัง ก็ได้ได้ต้มยำปลาหมึกปลาหมึกร้อยหนึ่ง
อืม
อันนี้ฮะ
อันนี้
ร้อยหนึ่ง
signature ที่เราซื้อแบบต้องมากินให้ได้ ตำหลวงพระบางทุกคน ชิมก่อน
เสียงรถกระดังดัง แต่ชิมต้มยำก่อนนะครับต้มยำปลาหมึก
อืม
<laughs> ปลาหมึก มันเรียกว่าปลาบึก เป็นเจ้าเอิญบอกคือกันเนาะต่อไปเสียวต้มยำปลาปลาน้ำโขง
อืม มาเบิ่งทุกคนมักแตง
อันนี้ กะเพรา กะเพราเนื้อเนื้องัวเดี๋ยวชิมมากัน
เบิ่ง มักแตงเปียงง่ายง่าย
อืม อันนี้ตำหลวงพระบางครับ
เป็นตาแซ่บแต่สีสันมันฮะ
อืม
เป็นตาจวดขนาด
ปลาแดกตอนเอาบ่แม่นบ่มีปลาแดกตอนแต่น้ำมันคักคือคือตำหมักแตงเนี่ยเนาะ
อืม
เอาเอาอันนั้นมาไว้นี่ อันนี้ไว้นี่ ยกให้นะ
โอเค
เออ อันนี้ไก่เดี๋ยวเมื่อคืน อืม
แซ่บบ่
อะไร
อือหือ
กะเพราก็แซ่บเลยล่ะ
มันก็คือมันก็คืออาหารไทยเลยแหละ
อืม
รสชาติอันเดียวกันเลย อ่ะ
แต่ว่าข้าวเจ้าใส่มะเขืออันนี้ มะเขือม่วงนะ
อืม
จริงๆมันเอาตะเกียบมาให้กินนะ มาดูกันครับทุกคนเมื่อนี้ ว่าสิบเท่าไหร่ อันนี้ร้อย อันนี้สองร้อย ประมาณสามร้อยครับมื้อนี้
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
แต่นี่ถ้วยใหญ่ อืม
อืม รสชาติมันเป็นแบบ
ย่างเราหาแบบ
เส้นซับเส้นซับคือบ้านเรานี่ก็สิแซ่บแฮงเลย
อืม
เพราะว่ารสชาติมันแซ่บ เราอาจสิบ่ชินกับเส้นแบบนี้ไง
ลองลองนี่เป็นให้กระจอกทำให้กิน ยำให้นะ
อืม
เส้นข้าวเจ้าซอยแบบ แลบๆเลยอะแปรๆบางๆแต่กรอบเนาะ กรอบนะ
แม่กรอบ มันนัวเลยแหละ มันเข้ากันค่ะ น้ำปลาแดกค่ะแซ่บ
เบิ่ง
ๆมาแปะ
แตงหน่วยใหญ่เนาะ
โอ้
มันแตงกวาอะ
จ้ะ เสียงนี่นะค่ะการอยู่สร้างความมักแรงเหรอ
สี่คำ
อืมอืม
ขนาดเพชรข้าวเจ้าเนี่ยก็ยังซื่อๆอยู่เนาะ น้องกินเผ็ด
อ่านหาร้านเนี่ยค่ะ ชื่อร้านไหม
อ่านไหม
บ่เห็นเลย
อ่านไปรอบนึงเหรอ
อ่ะบอกร้านอาหาร
ท่าเรือ
ท่าเรือ
เม
ท่าเรือคือเนี่ย
ท่าเรือเม
อ๋อ
เมก็คือเมียเด็ก ผมไม่รู้ว่า มันแซ่บบ่แซ่บ เดี๋ยวต้องไปชิมร้านอื่น
อืม เธอมาลน
ว่าว่าตำหลวงพระบางมันจะเป็นยังไงเนาะ
ให้เนี่ยเดี๋ยวจ้า
เจ้านั่งกินกินเบียร์เจ้าไม่ได้กินข้าวนะ
เอาเรือเขาเสียบอะ เอาเรือเขาสั่งขึ้นมือเลย จะบอกว่าส่งอันวันจันทร์หน้าเพราะเราจะกลับประมาณเสาร์อาทิตย์
เขาก็บอกหันกับเรื่องผิด
ผู้สาวอันเรือไอศครีมสิเมื่อคืนเนี่ย อันนึงถ่ายรูปอยู่ห้าคน
ถามคนไทยเบิดอ่ะ
คนถ่ายคนอันคนถ่ายจนงงเลย ไม่เอา
ใช่ไหม ก็ต้อง ตำล่วงมาบาง
ฮะ
ตำล่วงมาบางว่าทางทางแดง ทางดิน ผู้ใดเก็บเงินมาเนี่ย
อันนี้ถ้า ถ้าเปรียบกับบ้านเราอ่ะอันอันนี้ก็เหมือนกับอำเภอหนึ่งใช่ไหม เพราะว่า
จังหวัดเหรอวะ
อ๋ออ๋อจังหวัดเหรอ
อืม
หรือว่าอำเภออ๋อลืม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 ว่าเวียงจันทน์เป็นเมืองหลวง อันนี้ก็อีกจังหวัดจังหวัดหนึ่ง
มีชาเขียวได้เงินเนี่ย ได้เงินเลยครับโอ้นี่มาแล้วมาแล้วประมาณนี้ เท่าไหร่ แสนห้าเป๊ะเลย แสนห้าพันกีบ แสนห้าพันกีบ
เอฟซีแปดพันกีบ
เงินบ่แสนห้ากับหนึ่งพัน
แม่
แสนห้าสิบเอ็ดพันกีบ จดไว้ถ่ายไว้
อันนี้เขาเขาจะไม่ได้ให้เราเหรอ
โอ้ยเธอจะเอาไปทำไม
อ้าวพอลืม ถ่ายไว้สิ เธอเธอเอาเธอกินหมักแตงไว้เหรออันนี้เหลือตั้งสองเปียง
อืม แม่นบ่
แม่นแล้ว
อ๋อได้ขอบใจ
ขอบใจ
โอเคครับทุกคนเอากระจายไปแล้วเมื่อนี่ฮะกินข้าวใช้เงินไปแสน แสนห้า มาเบิกกันว่ามันประมาณเท่าไหร่ เราใช้เรทสี่ของศูนย์เนาะ ประมาณสามร้อยสามสิบบาทนะครับโอเค ก็เท่ากับห้องพักเลยประมาณห้องห้องพักโรงแรมคืนนึงเรากินข้าวมื้อนึง
แม่
ซ้ำกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคน เราย่างมาตั้งไกล
เราก็ย่างเมือ
หาหาข้าวกิน <laughs> มันก็สิย่างครับ แล้วก็เดี๋ยวพาทุกคน ไป เบิ่งระหว่างทางว่ามันจะเป็นจังไหนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ